วันนี้ค่ะจะมาแบ่งปันวิธีการในการที่เราจะเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องร้ายๆในชีวิตเราให้มันสามารถมลายหายไปในชีวิตของเราได้ค่ะซึ่งข้อมูลนี้ค่ะครูปิ๋วเองก็ได้มาจากหนังสือของท่านนโปเลียนฮิลหนังสือ The Law of Success เนี่ยท่านได้ไปสัมภาษณ์นะคะบุคคลกว่า 25,000 คน และก็สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จซึ่งเป็นที่รู้จักระดับโลก500 กว่าท่าน แล้วสิ่งที่ทุกๆท่านผู้ประสบความสำเร็จ พูดเหมือนกันเลยค่ะและเป็นอีกกฎ หนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาสามารถก้าวข้ามแล้วใช้กฎนี้ค่ะกับชีวิตของเขาได้ท่านนโปเลียนฮิลค่ะท่านแบ่งปันในหนังสือไว้เลยว่า เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปของคนที่ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกค่ะ เขาต้องก้าวข้ามคำวิพากษ์วิจารณ์การถูกขัดขวางต่างๆนานาจากผู้ที่ไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เขากำลังจะเดินไปข้างหน้าท่านนโปเลียนฮิลใช้คำว่าแบบนี้นะทุกคน สิ่งที่เราต้องก้าวข้ามให้ได้ค่ะก็คือการไม่เห็นด้วยจากสิ่งที่เราทำ โดยที่มีบุคคลอิจฉาริษยาเรา ปิ๋วขอใช้คำว่าการที่มีบุคคลค่ะเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำแล้วเขาหวังดีเขาอาจจะรักเราหรือบางครั้งค่ะเขาอาจจะรู้สึกว่านั่นมันไม่ใช่ตัวเราหรือเขารู้สึกมันขวางหูขวางตาในสิ่งที่เราทำ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ชิดกับเราหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยทำนิสัยบางสิ่งบางอย่างมาเนิ่นนานแล้วแล้วจนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จึงทำให้เวลาเราทำอะไรอะค่ะที่เขารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้จึงทำให้เขาลุกขึ้นมาขัดขวางในสิ่งที่เราทำเพราะด้วยความรักด้วยความหวังดีหรือเพราะเขาไม่เชื่ออะไรก็ตามค่ะท่านนโปเลียนฮิลบอกเลยว่าทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนที่ยิ่งใหญ่ค่ะที่พวกเรารู้จักทุกคนต่างโดนขัดขวาง ต่างๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักค่ะ ท่านนโปเลียนฮิลท่านแบ่งปันไว้แบบนี้ค่ะว่าท่านก็เป็นคนหนึ่งตอนที่ท่านทำปรัชญาแห่งความสำเร็จเนี่ยค่ะระหว่างที่ท่านกำลังทำปรัชญาแห่งความสำเร็จหรือว่าหนังสือ The Law of Success ที่ออกมาให้พวกเราทุกๆคนสามารถที่จะนำปรัชญานี้ไปใช้กับชีวิตเพื่อบรรลุความสำเร็จท่านบอกว่าระหว่างทางค่ะที่ท่านทำค่ะ ท่านถูกโจมตีต่างๆนานาขัดขวางต่างๆนานาค่ะ จากนักข่าวซึ่งเป็นรุ่นเดียวกัน ซึ่งนักข่าวคนนั้นค่ะทำการขัดขวางต่างๆนานาทุกรูปแบบกับท่านโดยใช้ระยะเวลา 4-5 ปี เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากค่ะ ท่านนโปเลียนฮิลไม่มีการตอบโต้ท่านอดทนอดกลั้น ในการที่จะไม่ตอบโต้อยู่ถึง 4-5 ปี แต่จนแล้วจนรอดสุดท้ายที่สุดค่ะท่านรู้สึกว่าท่านทนไม่ได้แล้ว ท่านต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องตอบโต้บางสิ่งบางอย่างนักข่าวคนนี้ออกไป ที่มาขัดขวางทางของท่านแล้วท่านก็เลยทำวิธีการค่ะโดยการที่ท่านบอกว่าท่านจะตอบโต้โดยการท่านจะพิมพ์ สิ่งที่ท่านรู้สึกภายในใจออกมาทั้งหมด หลังจากนั้นค่ะท่านนั่งอยู่ที่แป้นพิมพ์แล้วพิมพ์ สิ่งที่อัดอั้นอยู่ทั้งหมด 4-5 ปี พิมพ์ออกมาอย่างดุเด็ดเผ็ดมันมาก ยิ่งท่านโกรธเท่าไหร่ ท่านยิ่งพิมพ์ออกมาได้อย่างภาษาที่ท่านไม่รู้มาก่อนเลยว่านั่นเป็นภาษาที่เผ็ดร้อนที่มันฝังอยู่ในความรู้สึกของท่าน ท่านรู้สึกแบบโพร่งออกมาเลยค่ะว่าโอ้ นี่คือสิ่งที่มันอยู่ส่วนในลึกๆของตัวท่านเป็นภาษาที่เผ็ดร้อนเป็นภาษาที่มันดุเดือด โดยที่ท่านไม่รู้เลยว่าท่านมีสิ่งนั้นอยู่ในตัวท่าน แล้วท่านก็เขียนระบายออกมายาวมากค่ะ ยิ่งท่านเขียนระบายออกมาเรื่อยๆ สิ่งที่ท่านได้ระบายออกมาค่ะ ความรู้สึก จากความรู้สึกโกรธเกรี้ยวหงุดหงิดใจ ภาษาที่เป็นภาษาเผ็ดร้อนที่ท่านต้องการจะโต้ตอบนักข่าวคนนั้นค่ะกลับกลายทำเป็นให้ท่านใจเย็นลง เมตตา และสามารถอภัยกับนักข่าวคนนั้นได้ที่ขัดขวางการทำงานหนังสือ The Law of Success ของท่านมาถึง 4-5 ปี สิ่งที่ท่านนโปเลียนฮิลค่ะท่านบอกว่า สิ่งที่ท่านเปลี่ยน จากสิ่งร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ให้กลายเป็นสิ่งดีๆโดยการที่ท่านไม่โต้ตอบนักข่าวคนนั้นคือวิธีการที่ท่าน ควบคุมตนเอง ท่านนโปเลียนฮิลมักใช้เทคนิคนี้ หลังจากนี้ทุกๆครั้งค่ะเวลาที่ท่านรู้สึกหงุดหงิดใจมีใครมาวิพากษ์วิจารณ์มีใครมาขัดขวางหรือท่านได้รับข่าวต่างๆนานาซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิดใจ ท่านจะใช้วิธีการโดยมานั่งที่แป้นพิมพ์แล้วก็พิมพ์ระบายความรู้สึกทั้งหมดของท่านออกมา และเมื่อท่านระบายความรู้สึกทั้งหมดของท่านออกมาแล้วท่านจะมานั่งอ่านค่ะ แล้วสิ่งที่ท่านเห็นท่านเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ภายในลึกๆของท่าน แล้วท่าน จะขยำกระดาษแผ่นนั้น ทิ้ง โยนทิ้งหรือบางครั้งค่ะ ท่านจะเก็บไว้ เพื่อที่คราวหน้าท่านจะมาอ่านสิ่งที่ท่านได้ระบายออกมา แล้วหลายๆครั้ง ท่านกลับมาอ่านสิ่งที่ท่านระบายออกมาจากความโกรธเกรี้ยวความหงุดหงิด ความไม่ได้ดั่งใจ หรือความโมโหจากเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆค่ะ พอท่านกลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งณขณะนั้นเวลาผ่านไปแล้วท่านตื่นขึ้นท่านมีวิธีคิดที่มุมมองที่แตกต่างไปจากเดิมสิ่งที่ท่านกลับมาอ่านค่ะ ท่านรู้สึกว่าสิ่งนั้นช่างเป็นเรื่องที่ไร้สาระเหลือเกิน ที่ท่านพิมพ์ออกมาด้วยความรู้สึกโกรธความรู้สึกหงุดหงิด ท่านบอกว่าท่านโชคดี ที่ท่านใช้หนึ่งวิธีซึ่งเป็นหนึ่งวิธีที่สำคัญมากๆของผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคน ที่เขาสามารถก้าวข้ามความคิดเห็นก้าวข้ามการถูกขัดขวางต่างๆนานา ที่จะสามารถทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต คือการควบคุมความคิดของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกโกรธรู้สึกหงุดหงิด กับสถานการณ์ตรงหน้ากับความคิดเห็นของใครบางคนที่เขามีกับคุณ ที่มันไม่ตรงกับสิ่งหรือเจตจำนงที่คุณทำอยู่ค่ะ เมื่อคุณรู้สึกหงุดหงิด หากเราไม่สามารถควบคุมความคิดของเราได้ค่ะสิ่งที่เราจะทำคือการตอบโต้ แล้วการตอบโต้ทุกๆครั้งค่ะ เราส่วนใหญ่มักจะมีคำพูดที่เผ็ดร้อน จะมีคำพูดที่ทำให้ฝ่ายตรงกันข้ามรู้สึกเจ็บจี๊ดอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้สาสมกับสิ่งที่เขามาว่าเราให้สาสมกับสิ่งที่เขามาแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ซึ่งครูปิ๋วก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนค่ะทุกคน แล้วแน่นอนสิ่งที่เรารู้เลย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จากการที่เราแสดงความคิดเห็นหรือตอบโต้ออกไปทุกๆครั้งค่ะด้วยความรู้สึกที่เราไม่สามารถควบคุมความคิดของเราได้การที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเราเองได้ คือการที่เรากำลังขว้างระเบิดใส่ผู้อื่น แล้วแน่นอนค่ะเวลาเราขว้างระเบิดใส่เข้าไปค่ะ เราก็ได้รับสะเก็ดระเบิดนั้นด้วย เราก็ได้รับรอยแผลเราก็ได้รับความเจ็บปวดจากระเบิดที่เราสร้างไปด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่สิ่งร้ายๆที่มันมักจะเกิดขึ้นกับเรา เกิดจากการที่ เราหรือผู้อื่น มักจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มีมุมมองกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่แตกต่างกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกๆครั้งเลยคือความรู้สึกไม่ชอบใจความรู้สึกหงุดหงิดความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ แล้วถ้ามันมีความโกรธเกรี้ยวก่อนหน้านั้นอยู่ด้วยหรือความรู้สึกไม่ชอบใจก่อนหน้านั้นมาด้วยหรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันสะสมที่เราโดนกระทำหรือเกิดจากการที่เขาแสดงความคิดเห็นกับเราซ้ำๆโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดของเราค่ะ สิ่งที่ทำให้สายสัมพันธ์ สิ่งที่ทำให้สิ่งแวดล้อมบริเวณนั้นค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ต้องการเลย ก็คือการที่เราตอบโต้ การที่เราไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ของเราได้ ไม่สามารถควบคุมความคิด ของเราได้ เหมือนตอนที่ท่านนโปเลียนฮิลท่านบอกว่าพอท่านนั่งลงและท่านพิมพ์ค่ะ แล้วท่านยิ่งพิมพ์ท่านยิ่งรู้สึกโกรธ พอยิ่งรู้สึกโกรธก็พิมพ์ออกมาอีกแล้วยิ่งรู้สึกโกรธอีก แล้วภาษาที่มันร้ายๆที่มันฝังลึกอยู่ภายในค่ะ ซึ่งเป็นภาษาที่เราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีอยู่ในตัวเรา เป็นคำด่าเป็นคำสบถคำต่างๆนานาค่ะที่เราอาจจะไม่เคยใช้ในชีวิตแต่เราอาจจะเคยได้ยินจากการดูละครจากการที่เราอ่านข่าวสารหรือจากการที่เราได้ยินได้ฟังใครที่เขาพูดแบบนั้นค่ะ พอเราหงุดหงิดใจมากๆเข้าค่ะแล้วเราไม่สามารถควบคุมสติอารมณ์ของเราได้ไม่สามารถควบคุมความคิดของเราได้ค่ะมันจะยิ่งจุดระเบิดภายในใจเราให้มันลุกโชนมากยิ่งขึ้น จากไฟธรรมดาค่ะมันจะกลับกลายมาเป็นระเบิดและจะกลายเป็นระเบิดปรมาณูและก็สามารถทำลายล้างได้เยอะมากๆ แล้วผลจากสิ่งที่ตามมานั้น ไม่ใช่ผลเฉพาะคนที่เราขว้างระเบิดหรือเราตอบโต้เขาออกไป แต่ผลนั้นเป็นเหมือนบูมแมลงค่ะ ที่วันนี้พอเราขว้างออกไปปั๊บ มันก็ต้องย้อนกลับมาด้วยหาเราเช่นเดียวกัน แล้วส่วนใหญ่การย้อนกลับมาหาเราค่ะ จะเป็นการย้อนที่เป็นลักษณะที่แง่ลบทั้งสิ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราสามารถควบคุมสติอารมณ์ของเราได้ สามารถควบคุมและจับความคิดของเราได้ว่าขณะนี้เรามีความรู้สึกอย่างไรเราคิดอย่างไรแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการที่เราสามารถจับความรู้สึกภายในของเราได้ ว่าความรู้สึกภายในของเราตอนนี้รู้สึกร้อนรุ่มรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่มีความสุข จะทำให้เราสามารถควบคุมตัวเราเองได้ ข้อความหนึ่งในหนังสือ Conversation with God ที่พระเจ้าสื่อสารกับนีล โดนัลด์ วอลช์ ท่านบอกเลยว่าทุกๆครั้งเวลาเกิดปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น สิ่งเดียวที่จะสามารถสยบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจากข้อขัดแย้งใดๆก็ตาม ก็คือการที่เรานิ่งและสงบ อยู่เงียบๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรา มีความขุ่นเคืองใจ เราไม่สงบเราว้าวุ่นเราโกรธเกรี้ยว เราหงุดหงิด นั่นจะทำให้เราไม่สามารถเข้าถึง จิตวิญญาณภายในซึ่งเป็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเราได้ เพราะจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ภายในของเรานี่แหละที่เขาจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของเราได้และสามารถมลาย ปัญหาหรือความท้าทายหรือทางออกที่เราหาไม่เจอณตอนนั้นให้เราสามารถหาทางออกที่ดีที่สุดได้โดยวิธีการที่เรานิ่งเงียบ ซึ่งการฝึกฝนจิตการทำสมาธิ นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราทุกๆคน สามารถควบคุมตัวคุณเองได้ ประสบการณ์ที่เราเห็นการเกิดสงครามโลกการปะทะกันระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่เกิดจากการตอบโต้อย่างไม่มีสิ้นสุด แล้วกลายเป็นความโกรธเกรี้ยว ความหงุดหงิด เกิดจากการตัดสินทั้งสิ้น และคนที่ได้รับ ไม่ใช่แค่คนคนเดียว แต่เป็นคนทั้งหมดที่มีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องได้ทั้งหมด ท่านนโปเลียนฮิลท่านบอกว่าถ้าวันนั้นค่ะ ท่านไม่สามารถควบคุมความคิด ควบคุมตัวท่านเองได้ แล้วท่านส่งจดหมายอันเผ็ดร้อนและเป็นคำหยาบคาย ไปให้กับนักข่าวคนนั้น ที่ขัดขวางการทำหนังสือของท่านอยู่ถึง 4-5 ปี สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ คงทำให้หนังสือ The Law of Success ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วส่งต่อมาให้ผู้คนทั่วโลกได้ เพราะจะทำให้ท่านไม่น่าเชื่อถือทันที แต่พอท่านสามารถควบคุมตัวท่านเองได้ค่ะ สิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้น และท่านได้ตระหนักรู้กับตัวท่านเองว่า สิ่งที่คนเราทุกๆคนสามารถควบคุมได้ ก็คือการที่เราสามารถควบคุมความคิดของตัวเราเอง วันนี้ความคิดของเราเองค่ะ ถ้าเราเท่าทันความคิด เราจะสามารถสร้างทำให้ความคิดของเราเป็นพลังสร้างสรรค์อันยิ่งใหญ่ที่สามารถทำให้เราบรรลุเป้าหมายความสำเร็จของเราไปได้ แต่ถ้าหากความคิดของเราค่ะ เรานำความคิดของเรา มาสร้างในเชิงทำลาย ที่เราเข้าใจว่าทำลายผู้อื่นแต่แท้จริงแล้วมันคือการทำลายตัวเราเอง จะทำให้เราค่ะนำความคิด ที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยค่ะมาเป็นเชิงทำลายและทำร้ายชีวิตของเราทำให้เราไม่สามารถบรรลุเป้าหมายหรือความสำเร็จของเราได้ คุณเห็นไหมผู้นำระดับโลกหลายๆท่าน ซึ่งท่านนโปเลียนฮิลท่านไปสัมภาษณ์ค่ะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า เขาต่างถูกขัดขวางต่างๆนานา ระหว่างเส้นทางที่เขาจะต้องการไปสู่เป้าหมายตามเจตจำนงที่เขาต้องการ แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาสามารถก้าวข้ามได้ ก็คือการที่เขาสามารถควบคุมตัวเขาเองได้ควบคุมความคิดของเขาได้ ดังนั้นวันนี้ค่ะหากคุณ เป็นคนหนึ่งที่กำลังเดินสู่เป้าหมายเดินสู่ความสำเร็จในชีวิต มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คุณจะเจอคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คุณจะเจอคำวิพากษ์วิจารณ์ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ที่มีหลายๆคนเขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะที่บางคนเขาหัวเราะเยาะคุณหรือเขาเขียนบรรยายสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดใจค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่คุณ สามารถควบคุมได้ก็คือความคิดของคุณเองค่ะ คุณสามารถเลือกได้ ว่าสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาสู่ตัวคุณนี่แหละที่คุณว่ามันเป็นสิ่งร้ายๆในชีวิตของคุณมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากในชีวิตของคุณเนี่ย คุณสามารถควบคุมความคิดของคุณได้ค่ะให้เปลี่ยนสิ่งนั้นเป็นประสบการณ์ เพื่อให้คุณ ก้าวข้าม และคุณสามารถกลับมาเรียนรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสร้างทำให้มันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ สมัยที่ครูปิ๋วเรียน ปริญญาตรีอยู่นะคะช่วงนั้นจะเป็นคนที่ชอบเขียนบันทึกในทุกๆวัน แล้วมีบันทึกหนึ่งค่ะ ที่เป็นบันทึกแห่งความโกรธเกรี้ยวที่เราโกรธแล้วก็หงุดหงิดเพื่อนเราคนนี้มากเลย แล้ววันนั้นก็เขียนระบายออกมาค่ะ แล้วก็เก็บบันทึกนั้นไว้ค่ะจบออกมาแล้วมาทำงานทุกคน แล้วก็เจอสมุดบันทึกเล่มนั้นค่ะ แล้วก็กลับมาอ่านมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่เขียนเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่โกรธที่หงุดหงิดเพื่อนคนนี้มากเลย รู้สึกแบบไม่ชอบใจไม่ชอบหน้าเลย ฉันจะไม่คบกับเธอคนนี้อีกแล้ว แต่พอเรามีประสบการณ์มากขึ้นในชีวิต เรามองโลกมุมใหม่เราเจอสิ่งต่างๆประสบการณ์ที่มันใหญ่กว่าเรื่องนั้นมากค่ะ ครูปิ๋วอ่านไปแล้วครูปิ๋วขำไปอ่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าโห ตอนนั้นฉันคิดถึงขนาดนั้นเลยหรือเนี่ย มันทำให้ครูปิ๋วเห็นเลยค่ะว่า สิ่งที่เราเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าว่ามันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากในชีวิตเราอะ แล้วมันเจ็บปวดใจมันทำร้ายใจเรามากเลย แต่พอเราเติบโตขึ้นค่ะ เราผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆมากขึ้นค่ะเราก้าวข้ามความรู้สึก เราก้าวข้ามความท้าทายมามากขึ้นค่ะ สิ่งที่เราเคยเห็นเมื่อในอดีตว่าเป็นเรื่องใหญ่มันกลับกลายเป็นเรื่องเล็กมากๆแล้วกลับกลายเป็นเรื่องตลกในชีวิตของเราเพียงเพราะว่าเราสามารถควบคุมสติอารมณ์ของเราได้แล้วเราไม่ตอบโต้ ตอนนั้นครูปิ๋วก็ยังคิดเลยนะตอนที่อ่านว่าโชคดีจังเลย ที่ตอนนั้นน่ะฉันไม่แวดใส่เขา มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ณวันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นณตอนนี้ค่ะถ้าคุณดูไลฟ์ครูปิ๋วอยู่ตอนนี้นะ แล้วคุณกำลังรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกอะไรก็ตามในชีวิตคุณค่ะ สิ่งที่คุณทำได้นะคะ คือคุณสามารถทำเหมือนท่านนโปเลียนฮิลได้ เวลาคุณรู้สึกโกรธรู้สึกหงุดหงิดอะค่ะ คุณออกมาจากเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์นั้น แล้วก็มาเขียนบรรยายความรู้สึกในสิ่งที่คุณรู้สึกให้มากที่สุดใช้ภาษาเผ็ดร้อนเท่าไหร่ก็ได้ให้มากที่สุดให้มันระบายความโกรธเกรี้ยวออกมาให้มากที่สุด แล้วเมื่อคุณเขียนมันแล้วค่ะ คุณให้โยนมันทิ้งไปเผามันทิ้งไปหรือ คุณจะเก็บไว้ในตู้เซฟล็อกให้แน่นสนิทที่สุด แล้วพอหลังจากที่คุณอารมณ์ดีๆ หลังจากที่สามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆไปได้หมดแล้วโดยที่คุณไม่ตอบโต้ ให้คุณกลับมาอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเวลาคุณกลับมาอ่านใหม่ ให้คุณเรียนรู้นะคะว่า ถ้าคุณยังรู้สึกหงุดหงิดอยู่ แสดงว่าคุณยังก้าวข้ามความรู้สึกนั้นไม่ได้ แต่ถ้าคุณกลับมาอ่านใหม่ค่ะ แล้วคุณรู้สึกตลกคุณรู้สึกขำ นั่นหมายความว่า คุณสามารถ ที่จะควบคุมความคิดของคุณได้ และเมื่อคุณเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนั้นอีก ให้คุณมั่นใจเลยค่ะ เหตุการณ์นั้นจะไม่ส่งผลร้ายต่อชีวิตคุณแต่เหตุการณ์นั้นค่ะจะสร้างผลดีให้เกิดจากชีวิตคุณเพียงเพราะว่าคุณสามารถควบคุมตัวคุณเองได้ คุณสามารถควบคุมความคิดของคุณเองได้ เหตุการณ์เหมือนกันสถานการณ์ที่เหมือนกันสิ่งที่จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกัน คือการที่เรามีมุมมอง ที่ไม่เหมือนกันกับสถานการณ์นั้น เหมือนมุมมองของสถานการณ์โรคโควิด -19 แม่ค้าที่เคยขายออฟไลน์ จากสถานการณ์โควิด -19 เมื่อเขารู้ว่าเขาไม่สามารถขายออฟไลน์ได้ แต่เขาหยุดในการที่จะโทษเหตุการณ์สถานการณ์ แต่เปลี่ยน มาเป็นการขายในรูปแบบของออนไลน์ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เขากำลังเปลี่ยนสิ่งที่หลายๆคนบอกว่าเป็นเรื่องร้ายๆ ให้กลายเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเพียงแค่เขาสามารถควบคุมความคิดของเขาได้ ควบคุมตัวเขาเองได้ ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขาจะหาอะไรล่ะที่มันเป็นประโยชน์เท่าเทียมกัน จนสุดท้ายบางคนค่ะไม่จำเป็นต้องออกงานหรือเปิดหน้าร้านของออฟไลน์อีกเลย แต่ในเหตุการณ์เดียวกันสถานการณ์เดียวกัน แต่ถ้าหากเราไม่สามารถควบคุมความคิดของเราได้เรากล่าวโทษ เราหงุดหงิดใจ เราโกรธเกรี้ยว เราจะไม่สามารถ เจอทางออกที่ดีที่สุด สิ่งที่เป็นสถานการณ์เดียวกันจากเรื่องร้ายๆคนที่สามารถควบคุมตัวเองได้ เขากลับกลายเป็นเรื่องดีและพลิกชีวิตของเขา เราทุกๆคน มีสิ่งที่มีค่าที่สุด ก็คือความคิด แต่ใครล่ะจะสามารถควบคุมความคิด ให้เป็นความคิดในเชิงสร้างสรรค์ได้ เมื่อเราสามารถควบคุมความคิดต่างๆในการสร้างให้เป็นเชิงสร้างสรรค์ได้ เราก็สามารถทำให้สิ่งร้ายๆเหตุการณ์ร้ายๆที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแย่ๆเป็นความท้าทายเป็นอุปสรรคของเราอะค่ะ ให้กลายเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเราได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถควบคุมความคิดของเราได้ก็เท่ากับว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ด้วย พอเราควบคุมอารมณ์ของเราได้อะค่ะ อารมณ์ของเราอะ ก็จะอยู่ในอารมณ์ที่เป็นคลื่นพลังงานความสุขสนุกสนานยิ้มแย้มหัวเราะไม่ว่าสถานการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างไรแต่ถ้าคุณสามารถควบคุมความคิดและสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ คุณก็สามารถที่จะสร้างคลื่นความถี่ พลังงาน ที่สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆ เข้ามาสู่ในชีวิตของคุณได้ เพราะเราทุกๆคนค่ะ อยู่ในกฎแห่งแรงดึงดูด แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดนั้นน่ะ ดึงดูดกันด้วยความรู้สึกไม่ว่าความรู้สึกดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธเกรี้ยวอารมณ์สนุกสนุกสนาน จะถูกดึงดูดมาหมดค่ะ แต่วันนี้หากคุณควบคุมตัวคุณเองได้ควบคุมความคิดได้คุณก็สามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้คุณสามารถเปลี่ยนอารมณ์ของคุณได้เปลี่ยนความถี่จูนความถี่จูนสนามวิทยุใหม่ของคุณได้ค่ะ ให้อยู่ในแดนบวกให้อยู่ในทัศนคติบวกเพื่อให้คุณสามารถมีอารมณ์มีความรู้สึกที่มันโฟลว์ตลอดทั้งวัน แล้วคุณก็จะสามารถเปลี่ยนจากความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งร้ายๆอ่ะกลับกลายเป็นสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้แม้จะมีใครมาทำให้คุณโกรธอยู่ตรงหน้าค่ะ
วันนี้ถึง
แต่ถ้าคุณนิ่งเงียบคุณสงบได้ค่ะ พายุที่มันกำลังพัดโหมหาคุณค่ะ ก็จะสามารถสงบได้โดยการที่คุณนิ่งค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม พายุความโกรธเกรี้ยวมันมาปะทะคุณค่ะ แล้วคุณก็ใช้พายุแห่งความโกรธเกรี้ยวจากการที่คุณไม่สามารถควบคุมตัวคุณเองได้ค่ะแล้วคุณก็ปะทะอารมณ์ความรู้สึกพายุนั้นออกไปค่ะ พายุทั้งสองพายุมาบรรจบกันค่ะมันยิ่งขยายใหญ่โต และทำให้ ความโกรธเกรี้ยว สิ่งร้ายๆมันยิ่งแผ่ขยายไปค่ะเพราะคุณไปโฟกัสมันค่ะเพราะคุณไปใส่พลังงานให้กับมันโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณ สามารถควบคุมมันได้วิธีการในการที่ควบคุมตัวคุณเองควบคุมความคิดของคุณเนี่ยแหละค่ะ จะสามารถทำให้คุณค่ะ เดินไปสู่เป้าหมายสามารถทำให้คุณลงมือทำจนถึงความสำเร็จ ของคุณได้ค่ะ คุณทุกคนมีสิทธิอันชอบธรรมค่ะแต่สิทธิอันชอบธรรมนี้ไม่มีใครสามารถมาควบคุมได้ นอกจากตัวคุณเองเพียงคนเดียวค่ะ